เฮ้ยทันดูนู่นสิอะไรอะเฮ้ยเหมือนอุโมงค์มิติเฮ้ยเหมือนไดโนเสาร์เหมือนแบบว่าเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์ออกมาเฮ้ยจริงๆด้วยเฮ้ยไดโน
17 เฮ้ย สี่ เฮ้ย โนเสาร์
เสา ร์ แม่ว่านะมันต้องหนีอะไรมาแน่เลยทันอย่าออกไปนะอย่าออกไปนะดูดิดูดิมันตัวเบ้อเร่อเลยอะโอ้ยทันอย่าออกไปอย่าออกไปแย่แล้วมันมองหาอะไรอะเฮ้ยนั่นไงเด17เฮ้ยจริงด้วยอุ้ยหุ่นยนต์จัดการมันเลยจัดการ Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทันกับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใสตามจินตนาการของเด็กๆฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ โอ้สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยทันทันเตรียมตัวออกกำลังกายไปปั่นจักรยานเอาไปเร็ว
ไป
โอ้ยปั่นจักรยานเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคนเฮ้ยแต่เหมือนไม่ได้ยินเสียงไดโนเสาร์แปลกๆนะเนี่ย
จริง
เฮ้ยทันเหมือนได้ยินเสียงไดโนเสาร์อยู่ไหนก็ไม่รู้อะเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ดูท้องฟ้าครึ้มๆแปลกๆอะทัน
สีเหมือนเด17
เฮ้ยทันดูนู่นสิอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนอุโมงค์มิติเฮ้ยเหมือนไดโนเสาร์เหมือนแบบว่าเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์ออกมาเฮ้ยจริงๆด้วยเฮ้ยไดโน
สี่ เฮ้ย โนเสาร์
เสา ร์ เฮ้ยทำไมเนี่ยอุโมงค์มิติจริงๆด้วยดูสิมีไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ออกมาจากอุโมงค์ด้วยอ่ะอุ้ยแย่แล้วแบบนี้ไดโนเสาร์ก็ออกมาในชีวิตจริงมาอยู่บ้านเราสิเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นตัวดีหรือตัวร้ายเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วหลงออกมาแบบนี้ทำไงดีล่ะถึงจะปิดอุโมงค์มิติได้ แม่ว่านะเป็นอันตรายเราต้องหาทางหลบก่อนแล้วแหละแบบนี้ไม่รู้ตัวดีหรือตัวร้ายอะไปเร็วๆๆๆๆแย่แล้วไปเอาจักรยานไปเก็บก่อนเร็วๆๆหมุนเก็บเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเก็บเข้าบ้านก่อนเก็บเข้าบ้านก่อนเร็วๆๆๆไปดูไดโนเสาร์ตัวนี้ตัวดีหรือตัวร้ายเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนจอดจักรยานไว้ตรงนี้จอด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 ไปเร็วๆๆๆแอบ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 เฮ้ยดูสิมันเดินตามหาอะไรไม่รู้อุ้ยอย่าเหยียบจักรยานของทันทันนะเนี่ยอุ้ยแม่ว่านะมันต้องหนีอะไรมาแน่เลยทันอย่าออกไปนะอย่าออกไปนะดูดิดูดิมันตัวเบ้อเร่อเลยอะอุ้ยทันอย่าออกไปอย่าออกไปแย่แล้วมันมองหาอะไรอะหวังว่ามันไม่ได้มองหาพวกเรานะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโดนอะไรอะโดนอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วอุ้ยหนีเร็วหนีเร็วแล้วไดโนเสาร์หนีอะไรอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไซเรนเฮดไม่ได้ยินเสียงไซเรนเฮดด้วยเนี่ยอย่าบอกนะว่าไซเรนเฮดมาแถวนี้ด้วยอะหรือว่ามันตามหาไดโนเสาร์แล้วกันเนี่ย
รุ่น
เฮ้ยแย่แล้วไซเรนเฮด เฮ้ยดูสิเฮ้ยแย่แล้วอย่าบอกนะว่ามันตามล่าไดโนเสาร์อะแล้วไดโนเสาร์หนีมาทันแม่ว่าจริงๆเลยเนี่ยไดโนเสาร์ทะลุมิติออกมาเพราะว่าไซเรนเฮดออกไปรังควานนี่เองอะ
เฮ้ย แม่รู้แล้วจะสู้กับมันได้นี่
เฮ้ยทำยังไงดี
ขูดกุญแจให้เป็นแบบแหลมๆแล้วก็โยนใส่มัน
อุ้ยไม่ได้มันตัวใหญ่ขนาดนั้นมันไม่เป็นไรหรอกทำยังไงดีอะอุ้ย แต่ว่าแม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเหมือนเสียงไดโนเสาร์โดนทำร้ายเสียงไซเรนเฮดเสียงอาวุธเสียงอะไรแบบนั้นน่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไซเรนเฮดมันซุ่มทำร้ายไดโนเสาร์ของเราอะเฮ้ยเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงไซเรนเฮดเฮ้ยแบบนี้นะต้องเป็นฝีมือไซเรนเฮดหัวปืนหรือไม่ก็ไซเรนเฮดหัวรถถังแน่ๆเฮ้ยไดโนเสาร์
แม่ดูนู่น
เฮ้ยแย่แล้วมันยิงไดโนเสาร์ใหญ่เลยอะไซเรนเฮดหัวปืนนี่นะเฮ้ยหัวรถถังนี่นะแล้วน่ะรถถังมันมีปืนน่ะมันยิงไดโนเสาร์ใหญ่แล้วอะเฮ้ยทำยังไงดีอะเฮ้ยทานดูนี่โกโกวามาช่วยเราแล้วเย้ สุดยอดไปเลยจัดการมันเลยโกโกวา เฮ้ยหน่อยแน่พวกไซเรนเฮดเจอโกโกวาไปเสร็จแน่เฮ้ยดูสิมันยังไล่ยิงไดโนเสาร์อยู่เลยโกโกวามันอยู่ทางนู้นมันยังไล่ยิงไดโนเสาร์อยู่เลยโอ้ยไดโนเสาร์หนีมีรถมาพอดีเฮ้ยแต่ทำไมรถไม่เห็นไดโนเสาร์อะหรือว่าขับหนีไดโนเสาร์กันแน่เนี่ยเฮ้ยแย่แล้วมันยิงไดโนเสาร์ใหญ่แล้วโกโกวา มันยิงไดโนเสาร์ใหญ่แล้วจัดการมันเลยอุ้ยไดโนเสาร์อย่าไปทางนั้นไซเรนเฮดมันอยู่ทางนั้นกลับมาแล้วอุ้ยแย่แล้วไดโนเสาร์ตกในอันตรายโกโกวา เฮ้ยจัดการมาเลยโกโกวาอย่างนั้นแหละสุดยอดไปเลยเสร็จแน่เจอโกโกวาอุ้ยเสร็จเนสหัวปืนรถถังเย้ สำเร็จ เรียบร้อยอุ้ยโกโกวาเก่งมากเลยอะขอบคุณนะ แย่แล้วมันยังไม่หมดนั่นไงไซเรนเฮดโกโกวามาไซเรนเฮดกระสือด้วยทำยังไงดีคุณฮักช่วยด้วยคุณฮักอุ้ยคุณฮักมาแล้วจัดการมาเลยคุณฮักเย้สำเร็จสุดยอดไปเลยอะคุณฮักอุ้ยร่วมมือกับโกโกวาจัดการเรียบเลยนะ เย้สำเร็จสุดยอดเลยอะโกโกวาแล้วก็คุณฮักมาช่วยกันทีเดียวจัดการตุ้งสำเร็จเลยอะอุ้ยทันเฮ้ยแม่ว่าคึ้มๆแบบนี้อย่าบอกนะว่าเดย์17จะโผล่มาไม่นะอุ้ยไดโนเสาร์รีบกลับเข้าไปเร็วกลับเข้าไปในอุโมงค์มิติตอนนี้ แย่แล้วทันเดย์17มาจริงๆด้วยอ่ะอุ้ยดูดิหนวดเต็มเลยอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะมาไล่จับไดโนเสาร์ที่ทะลุมิติมาทันคุณฮักจัดการมันแล้วเย้ สุดยอดเฮ้ยคุณฮักจัดการทีเดียวสำเร็จเลยอ่ะเฮ้ยทำไมไดโนเสาร์ยังร้องอีกอ่ะอย่าบอกนะว่ายังไม่หมดอ่ะเมื่อกี้คุณฮักก็จัดการไปแล้วเดย์17เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีไซเรนเฮดมาก่อกวนไดโนเสาร์อีกอ่ะเฮ้ยแม่ว่านั่นไงเฮ้ยไซเรนเฮดหัวตุ๊กแก มันมาแบบนี้เลยอะมันมาประชันชิดไดโนเสาร์เลยอะเฮ้ยอย่าทำไดโนเสาร์นะอุ้ยไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกทำยังไงดีอะอุ้ยไม่นะเฮ้ยอย่าทำอะไรนะอุ้ยแย่แล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปไหนเนี่ย เฮ้ยแย่แล้วไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกไซเรนเฮดหัวส้วมเฮ้ยทันมีหุ่นมาช่วยเราด้วยอะเฮ้ยดูดิหุ่นยนต์อย่างเท่เลยอะ จัดการทีเดียว
อุ้ยล้มเลย
อุ้ยแปลงร่างอย่างเท่เลยอะ
ใช่
สุดยอดเลยไดโนเสาร์ปลอดภัยแล้วนะ อุ้ยขอบใจคุณฮักใหญ่เลยขอบใจหุ่นยนต์ด้วยใช่ไหม ขอบใจโกโกวาด้วยนะที่มาช่วยไดโนเสาร์ของเราโอ้ยไดโนเสาร์ดีใจใหญ่เลยจะกลับไปแล้วสินะ อุ้ยจริงๆด้วยไดโนเสาร์เข้าไปในอุโมงค์แล้ววะทันดูดิไดโนเสาร์พยายามเข้าในอุโมงค์มิติอะทันสุดยอดไปเลยโอ้ยโชคดีนะไดโนเสาร์สุดยอดอะอุ้ย บายนะไดโนเสาร์ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายทันอยากเข้าไปในอุโมงค์มิติบ้างปะ แม่ว่าวันหลังนะถ้ามีอุโมงค์มิติเปิดนะ เราแอบเข้าไปดูไปสำรวจไดโนเสาร์ข้างในไหม แม่อยากเห็นนะว่าไดโนเสาร์ข้างในจะมีตัวอะไรบ้างนอกจากทีเล็กเมื่อกี้ ทันอยากเห็นตัวไหน
อยากเห็นไดโนเสาร์คอยาวกับไดโนเสาร์มีปีก
แม่อยากเห็น เฮ้ยแม่ก็อยากเห็น เฮ้ยถ้าไดโนเสาร์คอยาวนะเราแหงนหน้าขึ้นไปมันคงจะตัวสูงน่าดูอ่ะเฮ้ยดูสิเฮ้ยได้ยินเสียงไดโนเสาร์คอยาวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแม่ว่าไดโนเสาร์คอยาวคงไม่ออกมาหรอกคงจะคับอุโมงค์มิติอ่ะเพราะเมื่อกี้อุโมงค์มิติมันเล็กมากเลยอะนะมีแต่ทีเล็กอะที่ออกมาได้ไดโนเสาร์คอยาวอะคงจะติดคอน่าดูอะคงออกมาจากอุโมงค์มิติไม่ได้หรอกเฮ้ยแต่ถ้าไดโนเสาร์มีปีกล่ะไม่แน่นะเนี่ยเฮ้ย น้องๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะ ได้มาดูโลกไดโนเสาร์ด้วยกันบ๊ายบาย ว่าแล้วนะถ้าเรามีไดโนเสาร์ไว้เลี้ยงแบบนี้ก็ดีสินะ
นั่นสิ
อยากได้อะทีเล็กน่ารักอะ
ชอบกินอะไรว่าแต่
อุ้ยทันปั่นจักรยานมาเฮ้ยทัน ทีเล็กทักทายทันอะ
เอ้ยอะไรอ่ะไดโนเสาร์
โอ้ยไดโนเสาร์บอกว่ามาเป็นเพื่อนกันเถอะมาเป็นเพื่อนกันเถอะโอ้ย บ๊ายบายนะ